bbmaxxi Big Brother เติมโกจิเบอรี่เป็น BB1
BB1 สูตรใหม่ ให้คุณได้มากกว่าเดิม
ด้วยส่วนผสมสมุนไพร จากทั่วโลก คัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
BB1 รวบรวมสารสกัดอันทรงคุณค่าที่คัดสรรมาแล้วจากทั่วโลกเพื่อท่านชายโดยเฉพาะ และยังเพิ่มโกจิเบอรี่ อาหารที่อุดมไปด้วยคุณค่าด้านสารอาหาร
อยากหล่ออยากแข็งแรงต้องไม่พลาด BB1 กินแล้วหล่อหล่อเลือกได้
หล่อ เท่ แข็งแรงมั่นใจไปอีกระดับกับ BB1 ต้นตำรับของแท้ที่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับท่านชาย bbmaxxi พรีเมียม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับท่านชาย BB1
สวัสดีค่ะ ได้เวลาสุขภาพดีกันแล้วนะคะ กับรายการสุขภาพดีกับ bbmaxxi ค่ะ ดิฉัน looktarn Chalomejit จันเกตดำเนินรายการนะคะ รายการของเรานะคะก็พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆของคุณผู้ชาย วิธีการบำรุงดูแลรักษาสุขภาพของคุณผู้ชายนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ไม่อยากแก่ ใครที่อยากคงความเป็นหนุ่มเอาไว้นานๆ ต้องไม่พลาดค่ะ เพราะเราจะมาพูดคุยกับเรื่องของ L-arginine นะคะสารอาหารของ L-arginine นั้นจะช่วยทำให้คุณคงความเป็นหนุ่มได้อย่างยาวนานทำให้แก่ชราช้าลง แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะคะว่า L-arginine นั้นจะหารับประทานได้อย่างไร รับประทานได้ที่ไหนอยู่อย่างไรนะคะ ใช้ปริมาณเท่าไหร่ ต้องติดตามชมห้ามพลาดนะคะ ปัญหาเรื่องการแก่ชรา มักจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะ แต่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้นะคะ ด้วยวิทยาการสมัยใหม่ค่ะ การที่จะทำให้ร่างกายของเราคงความอ่อนเยาว์ได้อย่างยาวนานนั้น ต้องรับประทานอาหารเสริมที่เรียกว่าแอลอาร์จินีนนะคะ เพราะตัวแอลอาร์จินีนนั้นจะไปช่วยส่งเสริมให้ร่างกายของคุณผลิตโกรทฮอร์โมนได้มากขึ้น เพื่อคงความเป็นหนุ่มเป็นสาว และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ
L-อาร์จินีน คือกรดอะมิโนที่ถือว่าเป็นโมเลกุลมหัศจรรย์ มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย เพราะจะช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือด รวมทั้งกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญในการคงความเป็นหนุ่มสาว และยังช่วยเสริมสร้าง ซ่อมแซมร่างกายตลอดชีวิต แต่หลังจากอายุ 23 ปี ร่างกายกับหลั่งโกรทฮอร์โมนได้ลดน้อยลง ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นเริ่มแก่ชรา เซลล์ผิวหนังเริ่มเหี่ยวย่น ผมเริ่มหงอก สมรรถภาพทางเพศเริ่มลดน้อยลง ประสิทธิภาพทางร่างกายเริ่มเสื่อม จึงเป็นสาเหตุของโรคเสื่อมต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ซึ่งโรคดังกล่าวนั้นเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์
ประโยชน์ของโกรทฮอร์โมนและแอลอาร์จินีนนั้นมีมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วสารอาหารต่างๆ เหล่านี้เราจะไปหาได้ที่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
อาหารที่มีส่วนผสมของ L-อาร์จินีน และโกรทฮอร์โมน แหล่งที่พบในอาหารได้แก่ เนื้อสัตว์ ส่วนที่เป็นเนื้อแดง เนื้อจากสัตว์ปีก รวมทั้งอาหารทะเล เช่น ปลาทูน่า ถั่วเมล็ดแห้ง เป็นแหล่งของอาร์จินีนในพืช ถั่วลิสง เป็นแหล่งที่ดีของอาร์จินีน
ถ้าคุณผู้ชายต้องการเลือกอาหารเสริม อย่าลืมเลือกอาหารเสริมที่ออกแบบมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะนะคะ มีอาหารเสริมหลายอย่างค่ะ ที่ผลิตออกมาทั้งเพศหญิงและเพศชาย แต่ถ้าคุณผู้ชายต้องการรับประทานควรเลือกอาหารเสริมที่ออกแบบมาเพื่อคุณผู้ชายค่ะ เพื่อคุณจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มๆ
การรับประทานอาหารหรืออาหารเสริมที่มีสารอาหารต่างๆที่ช่วยในการรักษาหรือช่วยป้องกันโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ที่กำลังประสบปัญหาได้ สารอาหารที่สำคัญต่างๆได้แก่ สังกะสี ธาตุซิงค์หรือสังกะสี นอกจากจะมีประโยชน์ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วยังช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพในการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายและประสิทธิภาพในการทำงานของสเปิร์ม
การที่คนเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นย่อมมีการเสื่อมสภาพของร่างกายและเสื่อมสภาพของเซลล์เป็นเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะคะแต่ถ้าคุณได้เลือกรับประทานอาหารดีๆหรือรับประทานอาหารเสริมก็มีส่วนช่วยบำรุงรักษาสุขภาพร่างกายของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ
สุขภาพดีอะไรก็ดีนะฮะ
ดีขึ้นครับมันร่างกายก็กระชุ่มกระชวย
เดินเฉียวกันพังอาดพังอาดสุดยอด
ท่านที่สมรรถภาพหย่อนยานไม่มีเรี่ยวมีแรงนะตัวนี้ช่วยได้
เยี่ยมจริงๆสุดยอด
firm ทุกอย่างดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วขอบอกว่า เจ๋งจริงๆเลย
จึงบอกท่านนะครับว่ามันดีจริงๆ
ทำอะไรช้าๆมันก็ทำเร็วขึ้นปวดเมื่อยอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ทุกอย่างเลยผมลองแล้วผมรู้แล้วนะครับคุณภาพอย่างนี้ครับ
ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ายากระปุกตัวนี้จะสามารถต่ออายุของท่านได้อีกหลายๆปีเรื่องสุขภาพสำคัญครับ
ลองดูนะ BB Maxi You know what Maxi is? Just try one. You gotta know what I'm talking about, okay?
Okay.
Check this out.
ปัญหาผู้ชายวัยทองนั้นนะคะมักจะเป็นปัญหาสำหรับคุณผู้ชายที่อายุเริ่มจะเข้า 40 ปีขึ้นไปทุกคนนะคะจะเริ่มเข้าสู่อาการวัยทองเช่นร้อนวูบวาบตามเนื้อตามตัวนะคะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายสำหรับบางท่านอยากจะยังไม่รู้ว่าอาการวัยทองเนี่ยมันเป็นอย่างไรและจะป้องกันอย่างไรทำให้อาการวัยทองเนี่ยมันมีน้อยลงหรือจะรักษาอย่างไรนะคะวันนี้ต้องไม่พลาดค่ะ คุณเคยได้ยินคำว่าวัยทองกันบ้างหรือเปล่าคะ คุณผู้ชายที่อายุ 40 ปีขึ้นไป มักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวัยทอง เรื่องวัยทองนั้นมักมากับเรื่องการถดถอยกับสภาวะต่างๆของร่างกาย เรื่องเกี่ยวกับวัยทองนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ
วัยทองกับอาการเสื่อม อาการวัยทองหรือแอนโดรพอส คือกลุ่มอาการถดถอยทางร่างกายและจิตใจที่เกิดขึ้นกับผู้ชายวัยเกิน 40 ปีขึ้นไป โดยมีความสัมพันธ์กับการที่ฮอร์โมนเพศชายในร่างกายนั้นลดระดับลง ขณะที่ผู้หญิงมีเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนเพศหญิง ผู้ชายก็มีเทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนเพศชาย เมื่ออายุมากขึ้น ระดับฮอร์โมนเพศในร่างกายจะถดถอยลงเป็นธรรมดา ซึ่งฮอร์โมนนี้จะค่อยๆลดระดับลงอย่างช้าๆ ใช้เวลาหลายปี และจะไม่ได้ลดลงฮวบฮาบแบบทันที เพราะรังไข่หยุดทำงานแบบผู้หญิงตอนหมดประจำเดือน
การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายวัยทองนั้น มักจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณผู้ชาย เราไปดูวิธีการแก้ไขต่างๆกันนะคะ
การรักษานั้นสามารถทำได้หลากหลายวิธีเช่น การใช้เครื่องปั๊มสูญญากาศ คือการปั๊มให้เลือดไหลเวียนไปรวมกันที่อวัยวะเพศ จากนั้นใช้ยางรัดเอาไว้ไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ การผ่าตัดใส่แกนที่อวัยวะเพศ แพทย์จะทำการผ่าตัดใส่แกนตรงกลางบริเวณอวัยวะเพศ และผ่าตัดใส่ปุ่มปั๊มที่ลูกอัณฑะ
วิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งนะคะ คือการรับประทานอาหารหรือการรับประทานสารอาหารที่มีประโยชน์กับคุณผู้ชาย ที่จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือบางทีอาจจะไปช่วยบำรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสารอาหารต่างๆเหล่านั้นน่ะมีอะไรกันบ้าง
การรับประทานอาหารหรืออาหารเสริมที่มีสารอาหารต่างๆ ที่ช่วยในการรักษาหรือช่วยป้องกันโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้นั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย หรือผู้ที่กำลังประสบปัญหาได้
ถ้าหมั่นดูแลรักษาสุขภาพและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็สามารถช่วยให้คุณคงความเป็นหนุ่มเอาไว้ได้ยาวนานเช่นเดียวกันนะคะ แต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ตอนนี้ ได้มีการผลิตอาหารเสริมได้หลากหลายนะคะ ที่ช่วยคุณคงความเป็นหนุ่มเอาไว้ วิธีการเลือกอาหารเสริมนะคะสำหรับคุณผู้ชาย อยากแนะนำให้เลือกอาหารเสริมที่ออกแบบมาสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเพื่อคุณจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่และสูงสุดค่ะ มีอาหารเสริมหลายอย่างนะคะ ที่ออกแบบผลิตขึ้นมาเพื่อผู้หญิงและผู้ชาย แต่สำหรับบางอย่างก็ผลิตขึ้นมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะเช่นเดียวกันค่ะ ปัญหาวัยทองนั้นเป็นปัญหาที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ว่าถ้าคุณดูแลรักษาสุขภาพของคุณอย่างดี ก็สามารถช่วยลดอาการวัยทองได้ วันนี้นะคะเราจะมาชมดร.อธิวัฒน์ค่ะ จะมาพูดคุยกับเรื่องปัญหาชายวัยทองว่าสามารถดูแลรักษาตัวเองได้อย่างไร ต้องติดตามชมกันค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัยทองนะครับ ก็คือในส่วนของผู้ที่มีอายุมากขึ้นมาเนี่ยเราก็เรียก ชาวบ้านก็จะเรียกวัยทอง เรียก golden age นะคนที่วัยทองเนี่ยนะก็จะต้องเผชิญกับปัญหาบางอย่าง ก็คือคนที่มีอายุมาก 50 60 70 80 90เนี่ยนะ ปัญหาบางอย่างที่ว่านั่นน่ะก็คือเราจะเจอปัญหาเกี่ยวทางด้าน กระดูกนะฮะกล้ามเนื้อนะฮะ ภาวะจิตใจ ภาวะกระดูกนั้นกระดูกจะเริ่มบางลง กระดูกจะพรุนซึ่งก็จะเกิดขึ้นกับคนผู้ชายเนี่ยประมาณ 5% สำหรับผู้หญิงนั่นถึง 50% นะฮะ ในภาวะวัยทองนี่เองเนี่ยสำหรับผู้ชายเนี่ยสิ่งที่จะต้องเผชิญก็คือว่า กระดูกพรุนและกล้ามเนื้อเริ่มอ่อนลงนะฮะ จะเตี้ยลงด้วยนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าความเข้มแข็งของจิตใจความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อจะลดลง และที่สำคัญก็คือจะทำให้การปัสสาวะอะไรต่างๆมีปัญหานะ ความสามารถในการรับประทานอาหารให้อร่อยอร่อยก็ลดลงเทสบัตก็คือต่อมรับรส แล้วก็ต่อมดมกลิ่นเนี่ยก็จะลดสมรรถภาพลง ทำให้ไม่สามารถที่จะ มีความสุขการรับประทานอาหารหรือกลิ่นได้มากขึ้นนะก็เนื่องจากขาดสารอาหารบางชนิดที่ทำให้ร่างกายเป็นอย่างนั้น บางท่านเนี่ยนะฮะก็เกิดปัญหาก็คือก็เรียกเกิดการอาการร้อนวูบวาบ ในตัวนะฮะเขาเรียก hot flush นะ คนที่เกิดอาการ hot flush นั้นเนี่ย บางครั้งอยู่ในห้องแอร์ดีๆเนี่ยนะฮะนอนหลับอยู่ดีๆเนี่ยห่มผ้าอยู่เนี่ยเกิดอาการเรียกว่าเหงื่อแตกขึ้นมาทั้งตัว นะฮะทำให้ร่างกายเราจะต้อง ลุกขึ้นมาสะบัดผ้าออกมานะนี่ก็เป็นปัญหาที่เรียกว่าทำให้คนที่อยู่ในภาวะวัยทองนั้นเนี่ยจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆเหล่านี้นะ ทีนี้ในภาวะวัยทองนั้นเนี่ยมันก็มีทางในการที่จะแก้ไขอยู่เหมือนกันเพราะวัยทองนั้นเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายเราขาดฮอร์โมนสำหรับผู้ชายนั่นก็คือฮอร์โมนเพศชาย การที่ร่างกายเราขาดฮอร์โมนเพศชายก็เนื่องจากว่าต่อม เรียกว่าลูกอัณฑะของเราเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันเริ่มทำงานน้อยลงนะก็เป็นภาวะของร่างกายที่เมื่อเทสโทสเตอโรนลดลงการที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยแข็งแรงมันก็จะน้อยลงนะ รวมทั้งในส่วนของจิตใจที่เคยฮึกหาญเคยเข้มแข็งก็จะลดลงด้วยนะ วิธีการในการที่เราจะช่วยให้คนที่อยู่ในภาวะวัยทองเนี่ยเสื่อมช้าลงมีปัญหาน้อยลง ก็คือการที่ ให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเข้าไป แทน การให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยก็คือโดยการฉีดนะแพทย์จะฉีดให้หรือใช้เทสโทสเตอโรนชนิดแปะนะฮะแปะตามผิวหนังเพื่อให้มันซึมในร่างกายก็จะทำให้ผิวพรรณดีขึ้น จิตใจแจ่มใส อาการ hot flush หรืออาการร้อนวูบวาบลดลง ความรู้สึกอ่อนแอก็จะน้อยลงนะอันนี้ก็คือในส่วนของผู้ชาย นะ ในส่วนของ ผู้หญิงเองเนี่ยอาการวัยทองก็จะรุนแรงยิ่งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไปก็คือจะเกิดอาการที่เรียกว่า hot flush รุนแรงอาการซึมเศร้า อาการเรียกว่าจิตใจไม่คงที่นะอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายพูดจาไม่เข้าหูคนนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ช่องคลอดเนี่ยของสุภาพสตรีที่อยู่ในวัยทองเนี่ยจะแห้ง น้ำหล่อลื่นที่มีมาตามธรรมชาตินั้นจะแห้งเมื่อแห้งก็จะทำให้เกิดอาการปัญหาก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่คนที่อยู่ในวัยทองนั้นเกิดเมื่อคู่เนี่ย คู่สามีภรรยาเนี่ยเกิดมีเพศสัมพันธ์กันก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเนื่องจากว่าไม่มีน้ำหล่อลื่น ทำให้เกิดอาการเขาเรียกว่าเกิด ED ขึ้นมา ED ก็คือ erectile dysfunction ของสำหรับผู้หญิงก็คือทำให้สมรรถภาพทางเพศของผู้หญิงนั้นเสื่อมลง นะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องวัยทองของผู้หญิงที่สำคัญก็คือว่า ในสุภาพสตรีเนี่ยที่อยู่ในวัยทองอายุ 50 60 70เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะหรือคนที่มีลูกมาหลายๆคนเนี่ย กระดูกเนี่ยจะ บางเขาเรียกว่าเป็น osteoporosis นะกระดูกบางเนี่ยจะทำให้ โอกาสที่กระดูกหักง่ายบางครั้งเนี่ยเดินเข้าไปในห้องน้ำสะดุดหกล้มลงไปก็สะบุก กระดูกสะโพกแตก ต้องไปผ่าตัดในสุดก็นำไปสู่การเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็ทำให้อายุสั้นลงตายเสียชีวิตง่ายขึ้นนี่ก็ในส่วนผู้หญิงแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของอารมณ์ คือ คนที่อยู่ในวัยทองโดยเฉพาะสุภาพสตรีนั้นเนี่ยมักจะมีอาการลักษณะนึงก็คืออาการ depress หรืออาการซึมเศร้าซึ่งในอาการซึมเศร้าเหล่านั้นเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องซึ่งเราสามารถจะช่วยได้ วิธีการช่วยก็คือการทำให้สุภาพสตรีนั้นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอได้รับฮอร์โมน replacement therapy หรือได้รับฮอร์โมนทดแทนหรือฮอร์โมนที่มี มาจากสมุนไพรธรรมชาติอันนี้ก็จะช่วยได้
อาหารเสริมนั้นจะช่วยบำรุงรักษาสุขภาพร่างกายและช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณให้ดีขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากให้ร่างกายของคุณแข็งแรงต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยค่ะ ถ้าคุณออกกำลังกายอย่างเป็นประจำทุกวันนั้น คุณจะสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down tight.
สุขภาพดีอะไรก็ดีนะฮะ
ดีขึ้นครับมันร่างกายก็กระชุ่มกระชวย
เดินเฉียวกันพังอาดพังอาดสุดยอด
ท่านที่สมรรถภาพหย่อนยานไม่มีเรี่ยวมีแรงนะตัวนี้ช่วยได้
เยี่ยมจริงๆสุดยอด
firm ทุกอย่างดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วขอบอกว่า เจ๋งจริงๆเลย
จึงบอกท่านนะครับว่ามันดีจริงๆ
ทำอะไรช้าๆมันก็ทำเร็วขึ้นปวดเมื่อยอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ทุกอย่างเลยผมลองแล้วผมรู้แล้วนะครับคุณภาพอย่างนี้ครับ
ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ายากระปุกตัวนี้จะสามารถต่ออายุของท่านได้อีกหลายๆปีเรื่องสุขภาพสำคัญครับ
ลองดูนะ BB Maxxi You know what Maxi is? Just try one. You gotta know what I'm talking about, okay?
Okay.
Check this out.
อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณผู้ชายต้องการเลือกใช้อาหารเสริม ควรเลือกซื้ออาหารเสริมที่ออกแบบส่วนผสมมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะ เพื่อคุณจะได้รับประโยชน์ได้อย่างเต็มๆค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกับรายการสุขภาพดีกับ bbmaxxi ได้ใหม่กับดิฉัน looktarn Chalomejit จันเกตในโอกาสต่อไป ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ BB Maxxi Big Brother เติมโกจิเบอรี่เป็น BB1
BB1 สูตรใหม่ให้คุณได้มากกว่าเดิม
ด้วยส่วนผสมสมุนไพร จากทั่วโลก คัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
BB1 รวบรวมสารสกัดอันทรงคุณค่าที่คัดสรรมาแล้วจากทั่วโลกเพื่อท่านชายโดยเฉพาะ และยังเพิ่มโกจิเบอรี่อาหารที่อุดมไปด้วยคุณค่าด้านสารอาหาร
อยากหล่ออยากแข็งแรงต้องไม่พลาด BB1 กินแล้วหล่อหล่อเลือกได้
หล่อเท่แข็งแรงมั่นใจไปอีกระดับกับ BB1 ต้นตำรับของแท้ที่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง